คุณผู้ชมคะและวันนี้เราอยู่กับศาสตราจารย์นายแพทย์เกรียงตั้งสง่านะคะ ภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ในการสัมภาษณ์ขออนุญาตเรียกอาจารย์หมอนะคะ
ครับครับ
อาจารย์หมอคะพูดถึงโรคไตเนี่ยหมายถึงอะไรคะ
ถ้าเราพูดในเชิงการแพทย์เนี่ย มันก็จะมีโรคต่างๆ หลายร้อยโรค ในโรคไตเนี่ยถ้าจะแบ่งกว้างๆ
ค่ะ
ก็มีโรคไตอักเสบ โรคไตติดเชื้อ
ค่ะ
โรคไตวาย โรคอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
แต่โรคที่ชาวบ้านหรือประชาชนทั่วๆไปให้ความสนใจก็คือโรคไตวายนะ
ค่ะ ไตวาย
โรคไตวายคือภาวะที่ไตเนี่ยนะไม่ทำงานและจำเป็นจะต้องอาศัยเครื่องฟอกไตในการที่จะทำงานแทนไต
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นโรคไตมันก็จะเริ่มเสื่อม
ค่ะ
แต่ยังทำงานได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
ก็เรียกว่าโรคไตเรื้อรัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะหมายความว่าโรคไตเนี่ยเหมือนถ้าจะเปรียบเหมือนภูเขา โรคไตนี่ก็เป็นทิวเขา
ค่ะ
มีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งเรียกว่าโรคไตเรื้อรัง
ค่ะ
แล้วก็สุดปลายทิปสุดยอดที่มันแย่มากๆแล้วเรียกว่าโรคไตวายเรื้อรัง
อ๋อไตวายนี่คืออยู่อยู่ตอนปลายแล้วเหรอคะ
คล้ายๆอย่าง ตอนปลายแล้ว
ไตที่อยู่ในร่างกายเรานั้นมีหน้าที่อะไรคะ
จริงๆแล้วเราเข้าใจว่าไตมีหน้าที่เฉพาะขับปัสสาวะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วถ้าจะมองในแง่วิทยาศาสตร์เนี่ยไตเนี่ยทำหน้าที่หลายอย่าง
อะไรบ้างคะ
อันแรกก็คือว่าทำหน้าที่ขับน้ำ
ค่ะ
อันที่สองก็คือทำหน้าที่ขับเกลือ
ค่ะ
เกลือที่เรากินไปเนี่ยเราก็ต้องขับออกไปด้วย
ค่ะ
เกลือที่มีสองอย่างที่ขับก็คือเกลือโซเดียม
ค่ะ
กับเกลือโพแทสเซียม อันต่อไปก็คือทำหน้าที่ขับกรด
ค่ะ
อาหารที่กินเข้าไปมันก็ออกมาเป็นกรดมันต้องขับทางปัสสาวะ เพราะฉะนั้นถ้าขับไม่ได้ร่างกายก็จะเป็นกรดได้
ค่ะ
แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือไตเองยังทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนบางอย่างด้วย ที่เกี่ยวข้องได้แก่ฮอร์โมนวิตามินดี แล้วก็ฮอร์โมนที่กระตุ้นไขกระดูกให้สร้างเม็ดเลือด เพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งที่ว่าโรคไตถ้าเป็นตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
หรือว่าโรคไตเรื้อรังที่เป็นอย่างอาจจะมีวิตามินดีต่ำ
ค่ะ
อาจจะมีปัญหาเรื่องกระดูก
ค่ะ
และหรืออาจจะเป็นเรื่องของโลหิตจาง เพราะว่าขาดฮอร์โมนดังกล่าวนี้ แต่หลักๆก็คือขับของเสีย
ค่ะ ค่ะ
ขับน้ำ ขับเกลือโซเดียม
ค่ะอาจารย์หมอคะแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราเนี่ยมีโอกาสเป็นโรคไตหรือว่ากำลังเป็นโรคไตอยู่เดี๋ยวนะคะคุณหมอไตอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ
ค่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะอาจารย์หมอ
ต้องครับ มันอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มันไม่มีอาการ ทีนี้ไอ้พยาธิสภาพหรืออาการแสดงของโรคภายในอวัยวะภายในไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในโรคไตจะรู้ได้ยังไงว่าเป็น
ค่ะ
หนึ่งก็คือไม่มีอาการ กับสองมีอาการ
ค่ะ
ทีนี้กลุ่มที่ไม่มีอาการเนี่ย โอ้โห ยากเลยฮะ จะนั่งเทียนดูทุกคนมันคงลำบากใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดูได้ก็คือว่ามันก็ต้องรู้ว่ามี สิ่งบอกเหตุหรือว่าโงเ่เฮง โงเ่เฮงในการดูโรคไตคือหนึ่งอายุมาก
อืม ค่ะ
ไตก็จะเสื่อมไปตามวัย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่อายุ สามสิบห้า นะ คนเราท่านทุกคนเนี่ย ตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ไปเนี่ย อวัยวะภายในเนี่ยเชื่อว่าจะลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทุกปีแต่ถามว่าเอาแล้วทำไมไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็เพราะว่าธรรมชาติสร้างมาให้มี reserve
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ตัดตับไปครึ่งนึง ตัดปอดไปครึ่งนึง ตัดไตไปข้างนึง ถ้าไตปกติมันยังทำงานได้ดี
ค่ะ
อันหนึ่งก็คือว่าดูอายุ สองก็คือดูโรคซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคไตคือความดันสูง
ค่ะ
แล้วก็โรคเบาหวาน
ค่ะ
บ้านเราก็มีโรคนิ่วทางเดินปัสสาวะ
ค่ะ
โรคติดเชื้อ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหลักๆ
ค่ะ
แต่ยังมีสาเหตุย่อยอีกหลายอย่าง
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีอาการ
อ๋อ มีอาการค่ะ
ที่มีอาการนี่สังเกตได้ก็คือว่าบวม หรือว่าปัสสาวะเริ่มเห็นว่าเป็นฟองผิดสังเกต
อาจารย์หมอที่บอก บอกว่าบวมนี่คืออะไรบวมคะ
บวมนี่มันก็มีตั้งแต่หน้าบวม
ค่ะ
แล้วก็บวมตามตัว แล้วก็ขาบวม
ค่ะ
นะฮะอาจจะบวมที่หน้าก่อน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็มีโรคที่ทำให้เกิดบวมได้หลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ
โรคกลุ่มโรคหัวใจ กลุ่มโรคตับ ตับไม่ดีนะ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มโรคไต สามอย่างเนี่ยเป็นพบบ่อยที่ทำให้เกิดอาการบวม แต่ว่าถ้าเรามีอาการบวมเราต้องสงสัยซะก่อนว่าอาจจะผิดปกติ
อืมค่ะ
อาจจะต้องมาตรวจนะว่าอาการบวมก็เป็นอีกอันนึงคือปัสสาวะเป็นฟอง
ค่ะ
คำว่าปัสสาวะเป็นฟองนี่พูดยากครับ
ค่ะ ของร่างกายค่ะ
ฉี่ลงไปในปัสสาวะไปมันก็ต้องเป็นฟองอยู่นิดหน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าสังเกตมันเป็นฟองอยู่มากนี่แสดงว่าอาจจะเริ่มมีเขาเรียกว่าโปรตีนหรือไข่ขาวรั่วมาในปัสสาวะ อันนั้นก็จะเป็นสิ่งบอกเหตุ
ค่ะ ค่ะ
โดยหยาบที่สุด ส่วนจะใช่หรือไม่ใช่โรคไต ก็ต้องไปตรวจด้วยกระบวนการทางห้องแลบห้องอะไรต่างๆต่อไป
อาจารย์หมอคะ พูดถึงเรื่องของการรักษาเนี่ยนะคะ การรักษาคนที่เป็นโรคไตเนี่ย มีการรักษากี่ระดับคะ
คือพูดยากครับ หมายความว่างี้ ถ้าเราเอาว่าโรคไตจะต้องรักษาไงหนึ่งก็ต้องดูที่ว่าเหตุ หรือชนิดของโรคไตนั้นเป็นอะไร ถ้าเป็นโรคไตอักเสบอย่างเช่นโรค เอส แอล อี ภาษาแพทย์เขาเรียกว่าความเป็นโรคที่มีความภูมิคุ้มกันสับสน คือร่างกายสร้างทหารมายิงทำร้ายเนื้อเยื่อของเราเอง
ค่ะ
เอ่อ โรคนี้เนี่ยก็เป็นโรคซึ่งทำให้ไตเนี่ยบอบช้ำได้ ไอ้แบบนี้ก็รักษาเป็นแบบหนึ่ง เราต้องใช้ยาในกลุ่มที่ไปห้ามการอักเสบ พวก
ค่ะ
เพนิซิลลิน สเตียรอยด์พวกนั้น ทีนี้ถ้าเป็นโรคไตติดเชื้อ เราก็ต้องให้ยาปฏิชีวนะ
ค่ะ
ถ้ามีนิ่วอยู่ก็ต้องเอานิ่วออก ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้ามีปัญหาอื่นที่เราบอกว่าถ้าเป็นโรคพันธุกรรม หรือว่าเป็นโรคทางอายุ เราห้ามอายุไม่ได้ อันนี้ก็ต้องปล่อยไปตาม สังขาร
ค่ะ
ถ้าเป็นเบาหวานก็ต้องรักษาเบาหวานให้ดี
ค่ะ
ถ้าเป็นโรคไตจากความดันโลหิตสูง เราก็ต้องรักษาความดันโลหิตสูงให้ดี ควรที่จะรักษาแต่เนิ่นๆ อย่าปล่อยไว้ เพราะว่ากว่าจะมีโรคนั้นน่ะ
ค่ะ
มันจะต้องกัดกร่อนกำลังสำรองของอวัยวะนั้นๆ
ค่ะ
ไปจนที่สุดแล้วมันถึงจะแสดงอาการ การแสดงอาการนี่มันหมายถึงว่าฉากสุดท้าย
อืมค่ะ
แล้ว อย่ารอให้ถึงจุดนั้นแล้วค่อยเอ่อมาหาหมอมันไม่ได้ประโยชน์อะไร
ค่ะ คนที่ชอบทานเค็มอย่างที่เขาบอกว่าทานเค็มเยอะเนี่ยระวังเป็นโรคไตนะ ความเค็มเนี่ยมันมีส่วนไหมคะอาจารย์หมอ
ความเค็มตัวเขาเองเนี่ยถ้าเดิมไม่เป็นโรคไต
ค่ะ
ก็จะไม่ได้ทำให้เกิดผล
ค่ะ
โดยตรง แต่จะเกิดผลโดยอ้อม คือถ้าทานเค็มมากก็จะเกิดความดันสูงได้ง่าย
ค่ะ
ความดันสูงไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้ไตบอบช้ำ ก็เป็นโรคไตเรื้อรัง
อ๋อ ค่ะ
ครับ
แล้วสำหรับคนที่เป็นโรคไตอย่างที่คุณหมอบอกว่าภูเขาเนี่ยมันมีหลายลูก คนที่เป็นทั้งไตวาย ไตเรื้อรังเนี่ยนะคะ ตรงนี้ในส่วนของการรักษาหรือว่าค่าใช้จ่ายล่ะคะอาจารย์หมอ
ครับ คือ คือนอกจากเรื่องของความดันเรื่องของคุมเบาหวานแล้ว คุมเค็มแล้วนะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็ต้องพยายามจำกัดการบริโภคสารอาหารเนื้อสัตว์ให้อยู่ในเกณฑ์น้อย
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าจริงๆแล้วสารอาหารโปรตีนเนี่ยมันก็จะทำให้มันจะถูกสันดาปถูกเปลี่ยนแปลงในร่างกายกลายเป็นของเสียที่ต้องขับออกทางไต เพราะฉะนั้นถ้าเราทานมากเกินควรเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ
ค่ะ
เราก็จะทำให้มีของเสียต้องคั่งมาก ถ้าเราลดลงไปถึงจุดที่มินิมัมนะฮะ แต่ไม่ถึงกับเกิดภาวะขาดอาหาร
ค่ะ
อันนั้นก็จะช่วยชะลอความเสื่อมของไตได้ นี่ถามว่าแล้วโรคไตที่เป็นเนี่ยเป็นยังไง โรคไตเรื้อรังมันก็เหมือนกับโรคความดันเบาหวานโรคเรื้อรังอื่นๆ ต้องการความต่อเนื่องในการรักษา แล้วก็แพทย์เขาแนะนำอะไรก็อยากจะขอให้เชื่อฟัง ผมเชื่อว่ามันจะช่วยชะลอความเสื่อมของโรคไตได้
ค่ะ
ทีนี้ค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็มีในระดับหนึ่งนะครับ ก็มีแต่ว่ายาที่ใช้เราก็ไม่ได้ใช้ยาแพงอะไรที่ที่นั่นเพียงแต่ว่าใช้ยาให้เหมาะสมกับโรค อันนั้นสำคัญกว่า
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ปล่อยไว้จนกระทั่งไปถึงภาวะที่เป็นโรคไตวาย หรือเป็นโรคไตเรื้อรังชนะระยะสุดท้าย
ค่ะ
คือไตเนี่ยทำงานต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยของเสียจะสะสมมาก ไตจะระบายออกไม่ทัน
ค่ะ
ของเสียที่ค้างอยู่นี้จำเป็นจะต้องใช้วิธีอื่น ถ้าไม่งั้นร่างกายก็จะอยู่ไม่ได้
ใช้วิธีอื่นวิธีไหนคะอาจารย์หมอ
ก็หมายความว่าก็ต้องใช้วิธีก็เรียกว่าการล้างไตทางช่องท้อง
ค่ะ
peritoneal dialysis หรือการล้างไตด้วยเครื่องไตเทียม hemodialysis
ค่ะ
ทั้งสองวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่จะช่วยทำให้ขจัดของเสียออกได้ แต่ไม่ได้แก้ที่ต้นทาง
ค่ะ
ไตที่มันเสื่อมไปแล้ว มันก็เสื่อมไปแล้ว
มันไม่มีโอกาสหายขาดใช่ไหมคะอาจารย์หมอกำลังจะบอกแบบนั้น
ครับ ไม่มีครับ แต่วิธีต่อไปที่ทำคือหลังจากที่เราใช้วิธีทั้งสองแล้ว ถ้ามีโอกาสทำต่อไปก็คือการปลูกถ่ายไต
เป็นยังไงบ้างคะ
การปลูก การปลูกถ่ายไตก็คือการคัดเลือกไต
ค่ะ
ที่ได้บริจาคจากผู้ป่วยสมองตาย ซึ่งจะมีจำนวนจำกัดในกรณีผู้ป่วยที่มีอุบัติเหตุอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
เราก็จะใช้ไตที่บริจาคญาติเขายินยอมนะฮะ
ค่ะ
ก็มาใช้กับผู้ป่วยที่รอรับบริจาค ดังนั้นกรณีก็จะทำให้ไตนั้นสามารถจะเอามาใช้ประโยชน์กับคนที่ยังชีวิตอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ หวังว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการในวันนี้นะคะ ก็คงจะต้องตระหนักแล้วก็ใส่ใจตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ของแบบนี้ป้องกันไว้ก่อนที่จะสายค่ะ วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์นายแพทย์เกรียงตั้งสง่ามากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ คุณผู้ชมคะ และวันนี้เราอยู่กับศาสตราจารย์วชิระคชการ ศาสตราจารย์สาขาศัลยศาสตร์ระบบปัสสาวะภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในการสัมภาษณ์ขออนุญาตเรียกอาจารย์นะคะ
ครับ
อาจารย์คะ พูดถึงเรื่องโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ย สาเหตุเกิดจากอะไรคะ
ครับ เรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบนี่จริงๆเป็นเรื่องที่มักจะพบในผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่นะครับ ผมว่าคุณผู้หญิงหลายคนก็คงจะเคยประสบ
ค่ะ
เคยรู้จัก เคยได้ยิน หรือว่าเคยเป็นเองนะครับ
ค่ะ
สาเหตุหลักๆก็เกิดจากการที่มีเชื้อโรคติดเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะ ปกติกระเพาะปัสสาวะเนี่ยจะต้องเป็นจะปราศจากเชื้อโรค แต่เนื่องจากมันอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับบริเวณที่จะมีเชื้อโรคเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือใกล้กับช่องคลอด ใกล้กับทวารหนัก
ค่ะ
ซึ่งทั้งซึ่งบริเวณในร่มผ้าบริเวณนี้มันมีความอับความชื้นต่างๆ บางครั้งบางคราวเชื้อโรคที่มันอยู่นอกทางเดินปัสสาวะมันเข้าไปข้างในทำให้เกิดอาการอักเสบได้
ค่ะ
อาจจะมีเหตุกระตุ้นบางอย่าง เช่น การอั้นปัสสาวะนานเกินไป การดื่มน้ำน้อยเกินไป หรือบางคนก็เป็นหลังมีเพศสัมพันธ์ หรือการมีท้องเสียหรือท้องผูกอะไรก็ได้ครับ
สิ่งที่อาจารย์บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงมักจะเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบมากกว่าผู้ชาย เพราะอะไรผู้ชายถึงไม่ค่อยเป็นคะ
ใช่ครับ เพราะว่าโครงสร้างทางร่างกายค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน ผู้หญิงเนี่ยท่อปัสสาวะจะสั้น แล้วก็วางอยู่ใกล้กับตำแหน่งของช่องคลอดกับทวารหนัก
ค่ะ ค่ะ
ท่อปัสสาวะของผู้หญิงเนี่ยยาวประมาณสัก สามถึงสี่ เซนติเมตรแค่นั้นเองครับ
อ๋อ เล็กนิดเดียว
ครับผมขณะที่ผู้ชายในท่อปัสสาวะจะยาว
ค่ะ
แล้วก็อยู่เป็นอวัยวะที่แยกออกมาจากบริเวณทวารหนักจากตรงบริเวณส่วนอื่นๆ ท่อปัสสาวะผู้ชายยาวประมาณสัก ยี่สิบห้า เซนติเมตร
ค่ะ
ที่โผล่ไปข้างนอกก็ส่วนหนึ่งและที่เข้าไปข้างในอีก
โอ้
และนอกจากนั้นเองผู้ชายก็ยังมีอวัยวะอื่นที่คอยป้องกันไม่ให้มีการอักเสบก็คือบริเวณท่อปัสสาวะทั้งหมดแล้วก็บริเวณต่อมลูกหมากที่จะช่วยป้องกันในขณะที่ผู้หญิงไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเชื้อโรคเวลาเข้ามาก็บุกถึงพอดีเลยข้างในทำให้เกิดอักเสบได้ค่อนข้างที่จะบ่อย
ค่ะ ค่ะ พอทราบสาเหตุของการเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วนะคะ ในส่วนของอาการล่ะคะอาจารย์
อาการส่วนใหญ่แล้วกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็จะต้องมีอาการปัสสาวะบ่อย
ค่ะ
ปัสสาวะขัด ปัสสาวะกระปิดกระปลอยออกมาทีละนิดทีละนิด แล้วก็ปวดอยากจะเข้าห้องน้ำอยู่เรื่อยๆ อยากจะไปนั่งเฝ้าห้องน้ำปวดบิดๆ เข้าห้องน้ำทีไรก็ไม่เหมือนกับมันออกไม่หมด แต่จริงๆมันไม่มีไม่ได้มีน้ำปัสสาวะมากเพียงพอที่จะต้องถ่ายปัสสาวะขนาดนั้น
ค่ะ
มันอาจจะเกิดจากความบวม
ค่ะ
อาจจะเกิดความระบม หรือว่าเกิดจากการกระตุ้นทางระบบประสาทที่ทำให้อยากจะเข้าห้องน้ำอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่พบได้บ่อย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีไข้ นะเป็นเรื่องของปัสสาวะบ่อยบางคนแทบไม่ได้นอนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเพราะว่าปวดอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
แต่อีกประมาณสัก
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับที่อาจจะมีเลือดปนได้ ก็คือเวลาถ่ายปัสสาวะเสร็จแล้วเนี่ยบางคนก็เห็นด้วยตาเปล่าเลย
อืม ค่ะ
คือไม่ได้ไม่ได้ตรงกับช่วงมีประจำเดือนนะแต่ว่าเวลาถ่ายปัสสาวะน้ำปัสสาวะเนี่ยจะสีแดงออกมาเป็นสีเลือดเลยก็มี
ค่ะ
หรือบางคนก็ไม่มากนักตอนซับตอนสุดท้ายทิชชู่ก็จะติดสีชมพูชมพูแดงๆเป็นเรื่อยๆออกมาก็เป็นไปได้มีประมาณสัก
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ
ค่ะ การที่เรามีอาการดังที่อาจารย์ได้แนะนำไปนะคะว่าจะมีอาการเป็นแบบนี้ตามขั้นตามตอนแล้วแบบนี้ขั้นไหนเราควรจะเดินทางมาพบหมอคะ
ครับ จริงๆกระเพาะปัสสาวะอักเสบถามว่าหายเองได้หรือไม่นะครับหายเองได้ก็คล้ายๆใช่ครับคล้ายๆกับเป็นหวัดนั่นแหละฮะก็คือแต่ว่าแทนที่หวัดก็หายติดเชื้อเข้าไปทางเดินหายใจนี่ก็ติดเชื้อเข้าไปเข้าไปทางเดินปัสสาวะถ้าเกิดเชื้อโรคไม่รุนแรงนักปริมาณไม่มากนักก็สามารถที่จะหายได้เองโดยที่การที่พยายามดื่มน้ำมากๆแล้วก็เข้าไปห้องน้ำก็จะถ่ายเชื้อโรคมันก็ถูกขับออกไป
หายเองได้ด้วยเหรอคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร่างกายก็มีอาการที่ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าพยายามทำอย่างนี้แล้วประมาณสักหนึ่งวันผ่านไปไม่มีทีท่าจะดีขึ้นเลยก็ควรจะมาพบแพทย์เพราะเราต้องทำการตรวจยืนยันว่าเป็นการอักเสบแล้วก็ให้ยารับประทานซึ่งส่วนใหญ่แพทย์ก็จะให้ยาแก้อักเสบนะซึ่งซึ่งหลายท่านก็คงเคยได้รับหลายคนก็เคยมีประสบการณ์ไปซื้อตามร้านขายยาต่อนะครับบางทีเขาไปหาเภสัชเขาก็จัดจัดยามาให้ให้มาทานการทานยาก็มันก็หลังจากที่ได้ยาถ้ายากับเชื้อโรคมันตรงกันคนไข้จะมีอาการดีขึ้นเลยนะครับภายในประมาณสัก
อืม ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้แทบจะเหมือนปกติ
โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยสามารถก่อให้เกิดการลุกลามของโรคอื่นๆตามมาไหมคะอาจารย์
หมายความว่าถ้าเกิดรักษาได้ไม่ถูกต้องหรือไม่ได้ไม่ได้รักษาหรือว่าทิ้งไว้แล้วมันก็ลุกลามได้ขึ้นไปถึงไตนะฮะทำให้มีไตอักเสบได้
ค่ะ โอ้
ไตอักเสบนี่ไข้สูงนะไข้สูงหนาวสั่นแล้วคนไข้ค่อนข้างที่จะมีอาการค่อนข้างที่รุนแรงเลยนะมีอาการคลื่นไส้ทานอาหารไม่ได้อาการรุนแรงต้องนอนโรงพยาบาลต้องฉีดยาฆ่าเชื้อเข้าทางเส้นเลือดอันนี้เป็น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 อาการข้างเคียงที่ต่อเนื่องจากกระเพาะปัสสาวะอักเสบถ้าเกิดละเลยไม่ได้ทำการรักษาครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเวลาเรามาหาคุณหมอแล้ว แต่ปรากฏว่ายาที่เราทานไปมันไม่ดีขึ้น เรายังดื้อยา เรายังปวดท้องอยู่ แบบนี้เราจะต้องทำยังไงคะ
ครับ ครับก็คือจากอาการอย่างที่บอกมาตั้งแต่ต้นเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบที่ว่าอาจจะมีเรื่องของปัสสาวะขัดปัสสาวะบ่อยปัสสาวะกระปิดกระปอยปัสสาวะและปวดท้องน้อยอาการจริงๆเหล่านี้ถามว่ามันเกิดจากโรคอื่นได้อีกหรือไม่เกิดได้ครับ
เกิดได้ด้วย
ใช่ครับอาจจะไม่ใช่เรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบเพียงอย่างเดียวแต่เพียงแต่ว่าเนื่องจากกับโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเป็นเรื่องที่พบได้ค่อนข้างที่จะบ่อยโดยเฉพาะในคุณผู้หญิงที่ต้องทำงานเดินทางอะไรเหล่านี้ฮะต้องกลั้นปัสสาวะอยู่บ้างเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปพอมีอาการอย่างนี้ทุกคนก็คิดถึงเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าได้รับยาที่ถูกต้องเนี่ยภายใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงอาการก็คงจะดีขึ้นเยอะแทบจะหายเลยทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าอาการไม่ดีขึ้นหลังจากที่รับยาได้รับการรักษาแล้วก็ต้องมาคิดต่อแล้วว่าอันที่หนึ่งเชื้ออาจจะดื้อยาก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติมซึ่งแพทย์จะทำการเก็บปัสสาวะมาเพาะเชื้อเพื่อหาเชื้อแล้วก็เปลี่ยนตัวยาให้มันมีการครอบคลุมได้มากขึ้นแต่ว่าประเด็นที่สำคัญก็ที่อยากจะชี้ก็คือว่า
ค่ะ
โรคอื่นๆเนี่ยอาจจะมีอาการคล้ายๆทำนองนี้ได้ได้เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของก้อนนิ่วในทางเดินปัสสาวะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนิ่วที่มันอยู่ต่ำๆที่มันอยู่ในท่อไตใกล้ๆกับกระเพาะปัสสาวะก็ทำให้มีอาการ
ค่ะ ค่ะ
ปวดท้องน้อยมีอาการปัสสาวะบ่อยๆเพราะร่างกายพยายามที่จะขับนิ่วออกมา
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นเองก็คือเรื่องของก้อนมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเป็นอันตรายร้ายแรงถ้าทิ้งเอาไว้ ซึ่งมะเร็งเนี่ยก็จะมีปัสสาวะมีเม็ดเลือดปน
อ๋อ
ตรวจทีไรก็จะมีเม็ดเลือดแดง ทีนี้ถ้าเกิดบางคนมีอาการปัสสาวะขัดปัสสาวะอักเสบ
ค่ะ
กระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีเลือดปนได้ นี่ถ้าเกิดรักษาไปแล้วก็ต้องมาตรวจซ้ำว่าเม็ดเลือดมันหายไปไหม
ค่ะ
ประการที่ปีเม็ดเลือดปนเนี่ยก็ถือว่าจะต้องหาให้เจอซึ่งส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่มีก้อนเนื้องอกหรือก้อนมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะนอกจากนั้นเองก็ยังมีอาการอย่างของอวัยวะข้างเคียง
อะไรบ้างคะ
ก็ยังโดยเฉพาะยิ่งมดลูกแหละครับ มดลูกรังไข่ซึ่งเป็นอวัยวะเพื่อนบ้านใกล้เคียงกับเรื่องของกระเพาะปัสสาวะเพราะบางทีเป็นก้อนเนื้อมาเบียดมาโดนเข้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคที่เราเรียกว่าเนื้อเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือ
อืมค่ะ ค่ะ
endometriosis
ค่ะ
เพราะพวกนี้มันก็มันไม่ได้เป็นอันตรายที่เป็นมะรงมะเร็งอะไรนะครับแต่ว่าตัวไอ้เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยมันไปเกาะตรงไหนก็ได้
อืมค่ะ
บางทีมันก็มาเกาะที่กระเพาะปัสสาวะตอนช่วงที่มันมีการบวมตอนที่มันการคั่งของเลือดก็ทำให้มีอาการคล้ายๆกับกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้บางคนบอกว่าเป็นเกือบทุกเดือนเลยเพราะว่าพอประจำเดือนมาก็หาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นทุกเดือนแล้วก็ประจำเดือนมาก็หายอย่างนี้ก็ต้องคิดถึงว่าน่าจะเป็นเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ก็ได้ครับ
ค่ะ โอกาสของคนที่จะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะ เป็นในกี่ครั้งในรอบปีถึงจะถือว่าเป็นเรื่องปกติคะ
ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ควรจะบ่อยอันที่หนึ่งก็คือดูที่วัย
ค่ะ
วัยของของคนเนี่ย ที่พบได้บ่อยๆที่หนึ่งก็คือในช่วงของวัยเด็กที่เริ่มเข้าโรงเรียนเด็กผู้หญิงเริ่มเข้าโรงเรียนแต่ก่อนอยู่บ้านแม่ก็ดูแลทำความสะอาดให้พอเข้าโรงเรียนเข้าอนุบาลก็เริ่มต้องดูแลตัวเองเข้าห้องน้ำบางทีอาจจะดูแลได้ไม่ดีนักก็เกิดอักเสบได้ในช่วงแรกช่วงที่สองก็ช่วงวัยรุ่นเริ่มมีประจำเดือนเริ่มที่จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้าสู่วัยที่มีฮอร์โมนมีอะไรต่ออะไรนี่ก็เริ่มที่จะเป็นอีกวัยที่สอง แล้วก็พอวัยที่สามก็เป็นวัยที่เริ่มมีเพศสัมพันธ์เริ่มมีการแต่งงานนะครับก็จนกระทั่งมีคำพูดที่เรียกว่า
ค่ะ
honeymoon cystitis นะเวลาไปมีเพศสัมพันธ์บางทีก็มีบ่อยๆโดยช่วงที่เริ่มมีใหม่ๆก็อาจจะมีการอักเสบได้
อืม ค่ะ
แล้วก็ในช่วงของวัยทำงานที่จะต้องอั้นปัสสาวะนะครับ
ค่ะ
บางทีก็มันติดพันงานมันบางทีปวดปัสสาวะแต่ว่าก็เข้าไม่ได้ทำงานเคาน์เตอร์ให้บริการมีลูกค้ามาติดต่อเยอะๆก็ต้องพยายามกลั้นกันจนกระทั่งมีคนมาต่อ
ค่ะ ค่ะ แบบนี้การรักษาในวัยเด็ก วัยรุ่น หรือว่าวัยสูงอายุ หรือวัยกระทั่งวัยคนชราเนี่ยนะคะ การรักษาเนี่ยแตกต่างหรือเหมือนกันคะอาจารย์
ครับ ก็คือหลักใหญ่ๆถ้าเกิดเป็นเราต้องมาพิสูจน์ก่อนว่ามันเกิดจากการอักเสบจริงถ้าเกิดจากการอักเสบก็ต้องให้ยาปฏิชีวนะก็ให้ตามสถิติที่เราได้เก็บข้อมูลว่าในช่วงนี้เชื้อที่เราพบมักจะเป็นเชื้ออะไรใช้ยาตัวไหนได้ผล
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดหลังจากหลังจากรักษาไปแล้วถ้าหายไปปิดทิ้งแล้วก็ตรวจปัสสาวะซ้ำแล้วไม่มีเลยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่หลักใหญ่ๆของการรักษาก็คือหนึ่งต้องมาปรับพฤติกรรม
ค่ะ ค่ะ
ปรับพฤติกรรมอะไรที่แก้ได้ก็ต้องแก้อะไรที่แก้ไม่ได้ก็ก็ก็ต้องพยายามหาทางทำผ่อนหนักเป็นเบาครับ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในวันนี้ค่ะ ตอนนี้ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์วชิระคชการมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณดีครับ
ค่ะ